ใครตีอีเวนต์นี้ได้เร็วที่สุดในเกม จะได้รับตั๋วไปชมการแข่งขัน Clash of Clans รอบชิงแชมป์โลกที่ฟินแลนด์ สู้ๆครับทุกท่าน แก้วเป็นกำลังใจให้ ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีสามดาวอีเวนต์นี้อย่างละเอียด ดูจบแล้วเล่นตามได้ทันที ด่านนี้ออกแบบมาเป็นเขาวงกตทีมงานให้ก๊อปปี้รับลวงมาหนึ่งตัวพร้อมกับน้ำยาล่องหนสิบขวด และแมววิ่งไวหนึ่งขวด โดยการเล่นเราจะปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไป และใช้น้ำยาล่องหนล่องหนที่ขุดเจาะน้ำม่วง เพื่อไม่ให้ก๊อปปี้รับลวงถูกระเบิดโจมตีตาย แก้วจะแนะนำจุดลงน้ำยาล่องหนให้ผู้ชมดูแล้วลองไปเล่นตาม ลองลงหลายๆรอบจะได้จำว่าจุดลงน้ำยาครับคือตรงไหน อันแรกเลยนะครับที่เราจะลงคือด้านขวามือครับเราจะปล่อยน้ำยาล่องหนเนี่ยลงไปตรงกลาง ระหว่างที่ขุดเจาะน้ำม่วงด้านซ้ายและด้านขวาครับก็ปล่อยลงไปตรงนี้ ตรงที่แก้วขึ้นจุดไว้นะครับ ปล่อยลงไปก็จะล่องหนด้านซ้ายด้านขวาครับแล้วก็ก็บิลับลวงจะมาที่ด้านล่างนั่นเอง แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ โดยต่อไปเนี่ยเราจะมาที่ปราสาทแคนครับ เราจะล่องหนปราสาทแคน ซึ่งการล่องหนครับ เราจะล่องหนลงไปตรงนี้เลยนะครับ อาจจะต้องลงให้แม่นนะครับ ตรงนี้แก้วพลาดบ่อยเหมือนกันนะ ถ้าลงไม่ดีเนี่ยเราอาจจะพลาดได้นะครับ ก็ปล่อยลงไป ก็จะล่องหนปราสาทแคนด้านซ้าย แล้วก็ที่ขุดเจาะด้านขวา ต่อไปนะครับจะเป็นด้านบน เราจะล่องหนที่ขุดเจาะน้ำม่วงด้านบนครับ ก็จะปล่อยลงไปตรงกลางเลย ตรงนี้ไม่ยากครับ ง่ายๆเลย ก็สามารถจะล่องหนได้นะครับ และต่อไปเราจะล่องหนด้านล่างครับ อันนี้ก็ง่าย แล้วปล่อยลงไประหว่างตรงนี้เลยนะครับ ที่แก้วขึ้นกราฟิกไว้นะครับ ตรงนี้เลย ก็จะล่องหนได้ครับ แล้วก็จุดสุดท้ายที่เราจะปล่อยนะครับ ตรงนี้บอกเลยนะครับว่าค่อนข้างยากครับ ยังไงลองฝึกลงบ่อยๆนะครับ จะได้จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โดยจุดลงครับ เราจะปล่อยลงไปที่กำแพงต้นนี้เลยนะครับ เนี่ยที่เราจะปล่อยลงไปนะครับ เดี๋ยวแก้วขึ้นกราฟิกไว้นะครับ ก็ลงได้เลย เพื่อที่จะล่องหนด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยพร้อมชมรู้แล้วนะครับว่าว่าลงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีจริงกันเลย โอเค การโจมตีจริงครับ เริ่มต้นมา เราจะปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปก่อนครับ ที่จุดด้านขวานะครับ เพื่อที่จะให้ก๊อปปี้รับลวงเนี่ยไปด้านซ้าย การปล่อยครับ ปล่อยน้ำยาล่องหนลงไป แล้วรอประมาณ สองถึงสาม วินะครับ เพื่อที่จะปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไป โอเคก๊อปปี้รับลวงจะลงไปนะครับ จากนั้นแล้วปล่อยล่องหนลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับ เมื่อที่ขุดเจาะจะพังลงไปนะครับก๊อปปี้รับลวงจะลงไปด้านล่าง ให้ปล่อยล่องหนลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็ก๊อปปี้รับลวงจะไปด้านซ้ายครับ ไม่ขึ้นไปด้านบน พอก๊อปปี้รับลวงไปด้านซ้ายนะครับ เราปล่อยล่องหนลงไป แล้วก็ที่ปราสาทแคนเลยนะครับก๊อปปี้รับลวงจะเข้าไปด้านซ้าย แล้วก็ปล่อยล่องหนครับลงไปด้านขวาอีกหนึ่งทีครับปล่อยลงไปที่ปราสาทแคนอีกหนึ่งทีเลย ก็บิลลงจะไปด้านซ้ายนะครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงตรงนี้จะมีทอร์นาโดครับก็จะหมุนติ้ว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 แล้วก็บิลลวงจับไปนะครับตรงนี้เราใช้เวลานานนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะลงกันนะครับว่าจะจะเข้ายังไงดี โอเคดูเหมือนว่าก๊อปปี้รับลวงจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะวิ่งไปที่บ้านคือจุดนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราโดนทอร์นาโดครับแล้วเราสามารถที่จะไปที่บ้านได้เนี่ยทางด้านหน้าครับมันจะไวกว่านะครับยังไงผู้ชมลองหาวิธีที่จะเข้าไปกันเนาะอันนี้แก้วมาด้านหลังครับมันเลยช้า แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาล่องหนครับลงไปที่ ที่ขุดเจาะด้านขวาครับเมื่อบ้านครับให้ดูเลือดครับถ้าเลือดมันใกล้จะหมดแล้วนะครับเราจะปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับตรงนี้เลย ก็ปล่อยลงไปก็บิลรับลงจะลงมาที่ปราสาทแคนครับแล้วก็ตรงนี้เราจะต้องปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับก็รอให้ปราสาทแคนครับพังลงไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะล่องหนครับแล้วก็บิลรับลวงจะขึ้นไปด้านบนแก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปเอ้ยน้ำยาวิ่งไวนะครับลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะให้ก๊อปปี้รับลวงครับวิ่งไวขึ้น ก็จะเข้าไปจุดที่ลงน้ำยาวิ่งไวนะครับคุณผู้ชมลองไปเล่นดูนะแล้วดูว่าจุดไหนนะครับที่ก๊อปปี้รับลวงครับมันผ่านบ่อยที่สุดเลยจุดนั้นครับเป็นจุดที่เราควรที่จะใช้น้ำยาวิ่งไวนั่นเอง และแก้วบอกเลยนะครับว่าอีเวนต์นี้สนุกจริงๆแล้วก็หัวร้อนด้วยนะครับลงพลาดนิดเดียวนะครับเราสามารถที่จะแปลกได้ โอเคจะเข้าไปนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบแปดวินาทีนะครับถือว่าค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลย โอเคเรียบร้อยนะครับแก้วเหลือเวลาอีกสี่สิบสองวินาทีนะครับอันนี้ก็น่าจะไปแข่งกับใครเขาไม่ได้เนาะแก้วก็ได้ทำเป็นตัวอย่างครับให้ผู้ชมได้มีแนวทางครับที่จะเอาไปเล่นกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับสนุกหรือไม่กับความท้าทายนี้สำหรับแก้วสนุกมากๆแก้วว่านี่แหละมันคือความท้าทายแล้วยิ่งมีการแข่งขันด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยทำเวลาได้ดีที่สุดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกแก้วและเพื่อนๆได้นะครับส่วนท่านใดที่กำลังแข่งทำเวลาเพื่อลุ้นตั๋วไปฟินแลนด์แก้วขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับแก้วเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกหากดูแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ